โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะ ก็รอบนี้ไม่ใช่ Dead by เอยไม่ใช่ ดิพันไม่ใช่ Dead by เดเอาอีกแล้วไม่ใช่ Dead by Daylight ของไอเซิร์ฟยุโรปนะ แต่ว่ารอบนี้เป็นของเซิร์ฟเอเชียนะครับ ที่มันเพิ่งเข้ามาใน Play Store เนาะ เป็นของ NetEase หรืออะไรนี่แหละ น่าจะใช่แหละ มั้ง <laughs> ก็โอเค ก็วันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะ เล่นไปได้หลายตาอยู่ หลายตาเลยเล่นไปตาเดียว ก็โอเค ก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ ก็โอเคครับไปเจอกันในเกมนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับด่านลานเก็บของเก่าออโต้ฮอเวนเกมนี้ก็ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะเป็นตัวเซิร์ฟทดลอง ก็รอตัวเต็มกันต่อไป ฆาตกรตัวอะไร มาแล้ว โอ้โห The Legion The Legion เน็ตปิง The Legion เน็ตปิงครับเปล่า เอาไปก่อนเดี๋ยวเผา มันจะบอทปะเนี่ย มันเดินยากมากเลย มันไม่เหมือนเซิร์ฟยุโรปอะ เฮ้ยทำไมเขากูเดาแปลกๆ ผมว่าไม่ใช่แล้วผมแตก ยังก่อน ส่องไปฉายยากมากเลย ตรงไหนให้เล่นได้มั่ง วิ่งกับโดน ทิ้งผมแล้วนะ <laughs> เยี่ยมไปเลย ตัวเกมก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังแบบมีติดๆขัดๆอยู่ผมเดินติด แล้วมันเดินแปลกๆ ผมเล่นเซิร์ฟยุโรปมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยดูแปลกๆ จุดนี้ก็มันมีให้สุ่มอะในตู้นะครับ มันจะมีตู้ให้สุ่ม ผมก็ไปสุ่มได้มา คนที่มันเล่นใหม่ก็จะได้ไอตัวเซลล์หยาดเหลืองอะน่าจะเป็นหยาดเหลืองหรือเซลล์ออร่าเนี่ยจำชื่อมันลืมไปแล้ว มันจะเอาไปเปิดกล่องแล้วมันจะได้ชุดครับ มันจะมีชุดโอนิ แล้วก็ชุดเอาไว้นะครับ มันอยู่กับผมอะเนี่ยมันกระตุกกระตุกนะ มันยังไม่ค่อนข้างที่จะยังไม่สมบูรณ์นะ มันก็เป็นแค่ตัวทดลองอะเนาะ อย่างว่าเฮ้ยฆาตกรเป็นไรอะถามจริง ถามจริงๆเลยเพื่อน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอตอน ถ้ามันสมบูรณ์แล้ว 100% เนี่ย เขาจะดึงพวกตัวในเซิร์ฟยุโรปมาหรือเปล่า บางตัวที่มันยังไม่มีครับในเซิร์ฟเนี้ย เซิร์ฟเอเชียเนี่ย ภาพมันก็จะดูต่ำๆนะเพราะว่าผมปรับใหม่อ่ะเพราะว่าตอนแรกมัน lag มากเลย เล่นไม่ได้เพราะผมใช้ Android นู่นนู่นวิ่งไปนู่นหรอ <coughs> แตะเช็คค่อนข้างดีอยู่นะ เหมือนเล่นแรกๆเลยอ่ะเหมือนแบบเล่นตอนเซิร์ฟยุโรปแรกๆครับ สมัยตอนผมเล่นแรกๆอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละ ตอนเวอร์ชั่นอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ค่อนข้างดีอยู่ เพื่อนจุกยับเลย ปั่นยับผมอะ ค่อนข้างโอเค ไม่โอเคยังไม่ค่อยโอเคอะไร ส่องไฟทันปะเนี่ย มานี่เพื่อน มาหน้ามา เอ้ย อุ้ยส่องยากมากเลย ไฟฉายมันอยู่ตรงเป้าอ่ะ ยังก่อนไอ้ดุม ผมต้นไม้ <laughs> โหจุกงี้เป็นยาวเนี่ย ยาวนะเพื่อน <laughs> ยังก่อน ยังก่อนไอ้หนุ่ม เฮ้ย <laughs> ก่อนถึงเป้า มันแหลกไปมันวาร์ปเดินติดเดินติด โอเค จะมาหาผมแล้ว วิ่งตัวผมแล้วจะผมตายเอายังก่อนยังก่อนทิ้งแล้วทิ้งแล้วเราเพื่อนแล้ว ยังหมุน72ได้โอเคอยู่นะหมุนตัวหมุนอะไรเงี้ยเหมือนตอน สมัยตอนเล่นเซิร์ฟยุโรปแรกๆอ่ะ ใครเคยเล่นน่าจะจำได้ครับแต่ว่ามันจะแบบหมุนง่ายมากเลยประมาณนี้แหละมันจะหมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บตัวมันจะเหมือนติดตัวเราอะ แต่ของยุโรปตอนนี้มันปรับใหม่เมาส์ปรับมาเยอะอะค่อนข้างเยอะเลยอุ้ยพัง ปรับมาเยอะมาเลยแบบดูแบบ อะไรใหม่ๆอย่างทำเขาอัปเดตมาพร้อมกับคอมนะตามคนตามในคอมมา ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง <laughs> มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นึกถึงวันเก่าๆ ที่เคยจุก Discord มันเด้งอะไรตอนนี้นะวัยรุ่น นึกถึงเรื่องเล่าเก่าๆ ผีวิ่งเมาบิงเมาอะไรล่ะ แมงเมาหลอนเนี่ย ยิ่งใหญ่ใจต้องนิ่งเฮ้ย เฮ้ย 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 <laughs> แม่งหมุนจนมึนหัว ตายแน่ๆตายแท้ๆตายแท้ๆแล้วตายแท้ๆอุ้ยแตก โดนแล้วทีนึง ยังก่อนนี่มันยัดมาแล้ว ปัน <laughs> ว้าวว้าวว้าวไปแล้ว เปิดประตูเพื่อน เปิดประตูเพื่อน ตรงนี้เปไปแล้วลืม หมุนตัว <laughs> เสียงดังเป้ง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไม่อู้ เปิดประตูที่เพื่อน มันเปไปแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย แตกแน่นอน แตกกระเป๋า อุ้ยเล็ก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  นี่ผมเจอหลุมแล้ว ไม่เปิดประตูดิไม่เปิดประตูวะตรงเนี้ย ไอ้ยมันถีบออกแล้ว ผมแตกแล้ว เอ้ยมีหลุมมีหลุม แล้วบ๊ายบาย <sighs> ค่อนข้างโอเคนะผมว่าใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเค ยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าก็โอเคอยู่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็มา ลองเล่นนะครับ ก็เป็นตัวเซิร์ฟทดลองเนาะของ NetEase น่าจะโอเคอยู่ คนน่าจะเห็นอยู่ว่ามันเป็นไง ผมว่าค่อนข้างเล่นได้ตอนนี้ แต่อนาคตถ้ามาแบบเป็นตัวเต็มน่าจะโอเคกว่านี้ผมว่า เพราะตอนนี้มันยังแบบติดๆขัดๆอยู่ มันจะกระตุกมั่ง บั๊กมันเยอะตอนนี้ผมว่านะ บั๊กมันยังเยอะอยู่ ก็โอเคก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไลค์เยอะๆนะไลค์เยอะๆอะไรล่ะ ไลค์เยอะๆแหละ <laughs> ก็โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ